ครับ สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับ และลูกค้าทุกท่านนะครับผม วันนี้ร้านสุชินวันชัยนะครับเครื่องเสียงมือสองนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ ผมยังอยู่ อำเภอเขาค้ออยู่นะครับ อยู่เขาค้ออยู่ตอนนี้นะครับ เขาค้อพอดีมาเที่ยววัดผาซ่อนแก้ว ก็ จะให้ดูความสวยงามของวัดผาซ่อนแก้วนะครับ สวยงามมากเลยครับบริเวณวัดใหญ่มากอยู่บนเขานะครับ บนเขารีวิวอะไรนี่สวยมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าร้านไป วันเสาร์นะครับ แต่ว่าตอนนี้ลูกสาว ดูลูกสาวอยู่ที่ร้านนะครับ ถ้าลูกค้าผ่านไปผ่านมาก็สามารถเข้าไปได้นะครับ วันแต่ผมจะเข้าวันเสาร์นะครับ ตอนนี้ลูกสาวเปิดแล้วครับ เปิดแล้ว วันนี้เปิดแล้ววันแรกนะครับ ที่ร้านนะครับ เปิดแล้วนะครับ วันนี้ก็ มาดูถ่ายให้ดูรีวิวนะครับ วันเสาร์ไปเจอกันนะฮะเจอผมนะฮะที่ร้านนะครับ ก็อาจจะมีเครื่องชุดเครื่องเสียงอะไรเข้ามา หลังโครงการนี้ก็อาจจะมีจัดเต็มนะครับ มีเข้ามาเยอะนะครับ นี้ลองดูวิวสวยๆสวยงามของทางวัดไปก่อนนะครับ วันนี้ นะครับ
ถอดรองเท้ากันหนู ถอดรองเท้า
อยู่อำเภอ เขาค้อนะครับอำเภอเขาค้อ สวยงามมากเลยครับ สวยงามมาก พอดีถ้าวันสงกรานต์หรือวันอะไรนี่ คนเยอะมาก <laughs> เข้าแทบไม่ได้นะครับแต่วันนี้เราก็มาวันที่เขากลับ คนที่ท่องเที่ยวกลับกรุงเทพกันหมดแล้ว แต่ก็มาได้ก็ยังคนก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับ คนก็ยังเยอะอยู่ รีวิว นู่นดูถ่าย นะครับดูวิวไปเรื่อยๆนะครับ วิวของวัดวิวนี้ก็อยู่บนเขาหมดเลยนะครับตรงนู้น
นั่นจะเป็นประติมากรรม
สวยๆนะฮะใครจะมาเที่ยวมาอะไรก็ได้นะครับที่นี่นะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ เดี๋ยวไปดูวิวเขา เดินไปเรื่อยป่ะ พุทธรูป พระพุทธรูป5 ชั้นนะสวยมาก
พระธาตุห้าพระองค์ รูปห้าชั้นว่ะ พูดก็ไม่ถูก ชมบรรยากาศวิวนะคะวิว วันนี้ลูกไม่ได้ไลฟ์นะคะ วันนี้แม่ไลฟ์จ้ะ
ดูวิวไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ดูวิวเขา
อยู่ตรงนี้ก็ได้ลูก อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้แหละอย่าไปไหนนะ ด้านล่างนะคะด้านล่าง ด้านล่างจะเป็น สระน้ำทำสระน้ำ ก็จะวิวบรรยากาศภูเขาล้อมรอบ
ครับ ตรงนี้เป็นหน้าผานะครับโอ้โหสูงมากเลยนะตรงนี้ สูงสูงเสียวเลย หวาดเสียวเลยนะครับเอาวิวสวยมากครับ
บรรยากาศ
ตรงนี้สูงมากเป็นหน้าผานะครับเขาเรียกวัดผาซ่อนแก้วก็เป็นนะครับ บางท่านอาจจะเคยมาเที่ยวแล้วนะครับ สวยมากเลยครับถ้าเป็นหน้าหนาวมันจะมีหมอกเกาะโอ้โหยิ่งยิ่งยิ่งสวยเลยนะครับ
ปลายฝนต้นหนาวจะมีหมอก
เป็นหน้าร้อน แล้ว
บรรยากาศ
เดี๋ยว <laughs> กลับไปเดี๋ยวค่อยไปดูไลฟ์เครื่องเสียงให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้ก็ดู วัดผาซ่อนแก้วไปเรื่อยๆก่อนนะครับ สวยงามมากครับ วิวถ่ายไปด้านบนนี้นะยิ่งสวยเลยนะ
ถ่ายแล้ว
ด้านนี้ ถ่ายไม่ที สวยมาก สวยมากครับ เดี๋ยวเจอกันวันเสาร์นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปนะครับลูกสาวอยู่นะครับตอนนี้ลูกสาวอยู่ใคร จะแวะไปดูเครื่องเสียงอะไรก็ยังมีเยอะอยู่นะมีสั่งเข้าไปอยู่
ก็พรุ่งนี้ก็วันเสาร์แล้วพี่กลับวันเสาร์จะกลับไปตอนไหน
วันนี้วันพฤหัส
ที่ไหนวันศุกร์
จำไม่ได้ว่า <laughs> พฤหัสที่พฤหัส
วันศุกร์ วันนี้พฤหัส
โอเคครับวันนี้ประมาณนี้นะครับก็มาบอกลืมตอนที่ ก่อนจะปิดร้านก็ไม่ได้บอกนะฮะขอบพระคุณมากนะครับ FC ทุกท่านและลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้มีประมาณนี้ชมวิวนะครับ
ใครมีโอกาสแวะมาเที่ยวชมได้นะคะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
วัดผาซ่อนแก้ว
โอเค
จังหวัดเพชรบูรณ์ บรรยากาศน่าเที่ยวค่ะ ดูบรรยากาศไปรอบๆก่อน
โอเค ถ่ายนี่ถ่ายนี่เมื่อกี้นะตอน สวยมาก
พระธาตุห้าพระองค์ สวยมากค่ะ โอเคค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ หลานน้อยค่ะหลานน้อยหลานน้อยคนสวย
มีคนรู้ด้วย
ปิดตรงไหนวะเนี่ย
ข้างบนปะ
อืม พาหนูไป